นี่นะครับ หกพัน เพชรเราก็ได้มาฟรีๆเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับก็สวัสดีวัยรุ่น Free Fire กันทุกคนนะครับวันนี้เราจะมารับเพชร หกพัน เพชรกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นบั๊กนะครับพี่ทำได้พี่ก็จะมาแจกทุกคนทุกคนดูเพชรพี่นะครับตัวนี้ยี่สิบสองเพชรนะครับตอนนี้ก็จะดูว่าเพชรพี่ก็มีแค่นี้แหละครับพี่ไม่ได้เติมเลยนะว่า หกพัน เพชรนี่ไม่ได้เติมจากไหนนะครับพี่ก็จะยืนยันให้น้องๆได้ดูนะครับอ่าถ้าเติมแล้วมันจะเด้งขึ้นแน่นอนว่าเราได้เติมเกมแล้วก็รับสัตว์ไปนะครับทุกคนโอเคเรามาดูนี่นี่ไง หกพัน เพชรอ่ะเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอ่ะเฮ้ยได้จริงนะครับน้องๆดูเอาเฮ้ยเรียบร้อยครับนี่นะครับ หกพัน เพชรเราก็ได้มาฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็แน่นอนว่าพี่ใช้เพชรตัวนี้แหละที่เอาอัพ skin ปืนพวกสกาแล้วก็ลูกซองนะครับทุกคนใช้เพชรนี้แบบไม่โดนแบนแน่นอนนะครับทุกคนอ่าโอเคครับตอนนี้เราก็มี หกพัน เพชรแล้วนะครับทุกคนทุกคนเห็นไหมมันขึ้น หกพัน เพชรแล้วนะครับอันนี้ไม่มีการตัดต่อกันอะไรทั้งนั้นนะครับดูถ้าผมเติมมันจะขึ้นแน่นอนว่ามันจะขึ้นว่าเติมเพชรไปกี่เพชรกี่เพชรนะครับอันนี้ผมไม่ได้เติมนะครับทุกคนโอเคถ้าใครที่อยากรู้นะครับว่าบั๊กตัวเนี้ยมันทำยังไงนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นทั้งหมดนะครับแล้วกดไลค์คลิปนี้ด้วยถ้าใครที่ไม่กดไลค์พี่จะไม่บอกเด็ดขาดนะครับทุกคนก็สงสัยนะครับว่าเพชรนี้ใช้ได้จริงไหมอ่าใช้ได้จริงนะครับเดี๋ยวพี่จะใช้ให้ดูโอเคพี่จะมากดสุ่มนี้ให้ดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าด้วยการเอาท่าแม็กซ์ลาเลนะครับแต่พี่แค่กดนิดนึงนะครับพี่ไม่อยากได้ท่าตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับโอเคพี่จะกดแค่นี้ละกันยี่สิบเก้านั่นไงก็ลงไปห้าร้อยเก้าสิบเก้า เฮ้ย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับก็ลงไปเรียบร้อยนะครับเนี่ยใช้ได้นะครับโอเคตอนนี้เพชรก็ลงไปแล้วนะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เพชรนะครับทุกคนเห็นอัพเอ้ามันได้จริงๆนะครับทุกคนโอเคนะครับคราวนี้เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทำบั๊กกันนะครับทุกคนก่อนอื่นเราก็เข้าไปตรงที่เพชรนะครับแล้วก็เข้าตรงที่เติมเงินสะสมนะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็จะเห็นเพชรนะครับเราเติมไป หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเราจะได้สองร้อย เพชรนะครับแต่ว่าเราจะกดตรงนี้แหละตรงเพชรนี่เลยนะครับกดนี้กดนี้แล้วก็กดข้างบนนะครับทีละสามครั้งนะครับสามครั้งนะครับทุกคนปั๊บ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 แล้วเราก็กดนี้รัวๆนะครับรัวๆแล้วก็ไปกดตรงที่เติมเงินนะครับก็กดตรงที่สุดท้ายนะครับตอนนี้มันบั๊กอยู่นะครับทุกคนตัวนี้ไม่ติดแบนนะครับอ่าโอเคคราวนี้มันจะขึ้นว่าการล้มเหลวนะครับอ่าก็เทคนิคก็จะประมาณนี้นะครับเราต้องกดไปเรื่อยๆนะครับกว่าเราจะได้นะครับส่วนพี่กดประมาณเกือบสี่สิบครั้งเลยนะครับถ้าไม่ได้ใหม่เราก็ต้องย้อนกลับไปคืนนะครับว่าเรากดถูกหรือเปล่านะครับแล้วก็ แน่นอนว่าถ้าได้แล้วมันจะส่งมาที่ช่องจดหมายเลยนะครับทุกคนมันจะขึ้นว่าพี่ได้ทำการรับเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมรับเรียบร้อยแล้ว หกพัน เพชรมันจะขึ้นที่ซองจดหมายเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ทำไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องห่วงคลิปนี้พี่มีแจกเพชรห้าร้อยเพชรจำนวนห้ารางวัลนั่นเองนะครับสำหรับคนที่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเป็นทั้งหมดนะครับแล้วอย่าลืมนะครับต้องไปกดติดตามเพจจิงโจ้นะครับเพราะว่าเพจนั้นพี่ได้ stream นะครับใครที่อยากจอยกับพี่ก็เข้ามาได้นะครับแล้วก็ในกิจกรรมแจกห้าร้อยเพชรนี้ให้ทุกคนเดาว่าพี่ยิงหัวได้กี่หัวแล้วก็พันยากี่กล่องนั่นเองนะครับทุกคนก่อนอื่นพี่ก็จะไปสร้างห้องนะครับโดยให้ผู้เล่นทางบ้านเข้ามานะครับโดยการไม่ใส่เลขห้องนะครับเดี๋ยวพี่จะจัดการด้วยการหนึ่ง สามนะครับทุกคนโอเคไปให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะครับใครที่ดูไม่จบก็แน่นอนไม่รู้คำตอบนะครับก็สำหรับใครที่รู้คำตอบเรียบร้อยแล้วก็เขียนคำตอบไว้ข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยชื่อตามด้วย ยู ไอ ดี นั่นเองนะครับโอเคไป let's go หวังว่าเขาจะรู้ว่าเล่นวันทรงวันสดนะครับเผื่อมาเล่นระเบิดมานี่โอ้โหอันนี้นี่หืมไม่ได้นะ น่าจะรู้น่าจะรู้อยู่มั้ง เปิ้ง เป้ง เป้งว้าว หูไม่ดูเลยอ่ะ เกินไป
First blood.
เอามันมาตอนไหนโหโดนว่าเต็มเต็มเลยพี่อะประมาทเกินไปนะครับโอเคเราตั้งใจแล้วตาเนี้ย มาจริงแล้วคราวนี้ เป้ง
First blood.
ไอเสื้อฟ้ามานี่หน่อยดิ มานี่หน่อยดิน้อง น้องจะได้รู้ ว่าของจริงมันเป็นยังไงน้อง
First blood.
โอ้โหโดนไก่ตบว่ะพี่อ่ะพี่โดนไก่ตบแล้วครับทุกคนเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยพี่แบบไม่ได้เล่นนานนะครับน้องๆไม่ได้เล่นประมาณหนึ่งเดือนเลยนะครับก็ฝีมือค่อนข้างจะ drop นิดนึงแต่ไม่เป็นไรพี่ก็จะถือว่าซ้อมแล้วกันนะครับมา เฮ้ยครั้งนี้ครั้งนี้ด้วย เรียบร้อยล่วงหนึ่ง มาดิ พี่เจ็บอยู่น้องเป่ง
First blood.
เรียบร้อยล่วง มาดิเดี๋ยวคนเดียวครับส่วนสุดท้ายครับเขาไม่เข้ามานะเขารู้ว่าผมไม่ไหวไงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน เป้ง เป้ง เป้ง
Triple kill.
เป็นไงตึงแล้วเปล่า <laughs> ได้อยู่นะครับเอากดลงกดไลค์ด้วยอ่ะ <laughs> บอกแล้วฝีมือพี่มันตึงนะครับน้องพี่ก็รู้สึกตัวว่าไก่ลงนะครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนนะครับพี่ก็จะทำเต็มที่เลยอะครับถ้าพี่ชนะไปเนี่ยถ้าน้องๆไม่กดลงกดไลค์เนี่ยพี่ก็ <laughs> ไม่มีกำลังใจจะเล่นเลยนะครับก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ มาดิ มาดิ
First blood.
พี่ยิงติดหัวแต่ว่ามันไม่ติดเต็มๆงงว่ะ ท้อกับสิ่งนี้มากครับทุกคนยิงแบบติดแต่มันแบบติดแค่แบบนิดเดียวเองอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนน้องๆพี่จะสู้ให้เต็มที่นะครับ ร้อยล่วง ล่วงไปดิหนึ่งละเหมือนเขารู้แบบผมไม่ไหวแล้วเขาไม่ลุมว่ะผมต้องการโดนลุมว่ะ อ่ามาแล้วมาลุมแล้ว อ้าวล้มเอาดิไม่ให้ชุบครับอืม เอาทำไมอ๋อ มันไม่กัดได้บอเองอะ เรียบร้อยล่วง อุ้ยอืม เรียบร้อยล่วง นี่ไง เห็นไหม แอคก่อนละกัน <laughs> แอคก่อนแอคก่อนหนึ่งด้าอันนี้จริงเขาต้องเข้ามาแบบสามคนเลยนะทุกคนผมไหวอยู่นะเออถ้าแต่ก่อนนะครับตอนนี้ไม่ไหวอ่ะ ร้อยล่วง เฮ้ยอู้โดนสองสองสองครั้งทุกคนไม่แตกเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ มาดิ
First blood.
มาดิเจอของจริงไม่ต้องตั้งไอวงไอวอเฮ้อ ไม่ให้เข้ามาเข้ามาเป้ง เป้งเกือบนั่นน่ะ มาดิเข้ามา เป้ง เป้ง ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับ ว่าไงครับน้อง เรียบร้อยล่วง ล่วงเอา <laughs> ไม่ได้คิวซะงั้นโอ้ยเสียดายว่าเขาแบบกั้นไอ้วัวเกินไป เฮ้ยไม่แตกเป็นไปได้ไงอะไม่แตกคือเฉยเลยโอ้เกินเกินครับทุกคน เฮ้ยคนนี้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 มาคนนี้มา เฮ้ย เขาเขาค่อนข้างจะลุมนะครับทุกคนเอ้าไม่แตกอืมผมละเบื่อผมละอย่างชอบเลยไหมนี่ เรียบร้อยล่วงหนึ่ง เฮ้ยเขาหลุดหรือเปล่าวะตอนนั้น
First blood.
เขาหลุดหรือเปล่าเนาะ เป้ง โดนครับแต่ว่าไม่โดนเต็มๆผมนี่งงเลยเป้ง โอ้โหเกือบแตกครับทุกคนเกือบแตกครับคนนั้นก็เกือบแตกนะบอกเลย นี่ไงมาดิลูกซองร้อยเมตร นายเหรอ นายทำอะไรนะนาย นายทำอะไร นายทำอะไรนาย เป้ง เป้ง ไม่โดนด้วย โอ้โห คนนี้บล็อก บล็อกอย่างเดียว บล็อกอย่างเดียว
Double kill.
เหมือนเกิดมาเพื่อบล็อกครับ นายประมาทเราเกินไป โอ้โห เกินไปหรือเปล่าวะ ไม่โดน นายประมาทเกินไปว่ะ เฮ้ย
Double kill.
เฮ้ย โกงกันชัดๆนะครับ ต้องโดนสั่งสอนแล้ว แบบนี้มันต้องโดนสั่งสอนแล้ว เออ ใครพาตั้งไอวอลแบบนี้ กันผู้ต่อสู้ไม่ให้เข้าวงไม่ได้นะไม่เนี่ย ผมไม่โดนว่ะ เรียบร้อยล่วง โอ้ทำทรงท่าเต้น ทำทรงท่าเต้น ทำทรงมีท่าเอกลักษณ์ว่ะ ทำทรงมีท่าเอกลักษณ์ว่ะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ดันครับน้อง ดันครับน้อง เอาอีกคนละเฮ้ย Where are you now เฮ้ย เขาออกเหรอวะทุกคน เฮ้ย อะไรวะ เขาออก เฮ้ยอะตบหมูดีไปเนี่ย เออ เอาบอกแล้วเอาจริงเห็นไหม แป๊บเดียวนะครับทุกคน บอทจริงหรือบอทเก๊วะ เป้ง เรียบร้อย เห็นไหม อัดตัว เป็นไงล่ะ เจ็บเปล่า นายจะไปซุปกันเหรอ นายจะซุปกันเหรอนาย เราไม่ให้ซุปนะ เราเล่นไม่ให้ซุปนะ เราไม่ให้ซุปนะ
First
เป้ง นี่ไง ไฮไลท์ เป้ง เห็นเปล่า ตึงอะเปล่า ตึงเกิน ตึงเกิน มาดิ เฮ้ย บอท บอทคนนี้มันเป็นยังไงอะมันเป็นยังไงอะบอทคนนี้มันเป็นยังไง
First blood.
ต้องเจอ ข้างหลังครับน้อง ข้างหลังครับน้อง เป็นไง ไม่เคยทำให้น้องๆผิดหวังนะครับ เห็นไหม ความตั้งใจของพี่อันแน่วแน่น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจความตึงของพี่นะครับ ก็ระดับพี่มันโน่หนึ่งอยู่แล้วครับ ถ้ามีคนนั้นออกมานะ ค่อนข้างจะมันฝีมือ แต่ว่าเขาออกไปเขากลัวผมแล้วนะครับ ก็โทษทีฮาคิผมแรงเกิน เขาก็เลยกลัวหวั่นนะเปล่า ตายล่วงไม่ไล่หรอกมันล่วง พูดทีพูดผิด
First blood.
แม่ลั่นปืนไม่ทันนะครับ ถ้างั้นมันล่วงนอนไปเป็นกล่องศพไปแล้ว เข้าสู่โหมดจริงจัง มาเลย ฮะ เอ้ยหนึ่งหนึ่งหัวเนี่ยง่ายๆเลยสองหัว เกือบเกือบตาย เกือบตาย เกือบตาย มาเลย มาแล้วมาจริงจัง มาจริงจังมาแล้ว มาเลย รู้จักโหมดจริงจังไหม รู้จักโหมดจริงจังไหม รู้จักโหมดจริงจังไหมรู้จักไหมเออถามแค่นั้นแหละเออตอบดิถามแค่นั้นตอบตอบ มาดิ อย่าให้ได้เข้าโหมดมารนะครับกดท่าก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าเป้ง อัสลมูอะไรก็เซเลวันสลปายูนอะไรก็เซมานีก็เชมาเดก็เซมาเดก็ดานูนเห็นไหม กดดึงเลย เกินไปหรือเปล่ายิงบอทเออโอเคครับน้องๆก็จะได้เห็นนะครับพี่ยิงหัวกี่หัวนะครับแล้วก็พันเลือดกี่กล่องนะครับก็จะมาแจกห้าร้อยเพชรอย่าลืมนะครับคอมเมนต์คำตอบตามด้วยชื่อแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะครับพี่ stream อยู่ที่นี่นะครับชื่อว่าจิงโจ้นะครับพี่ stream อยู่ในแพลตฟอร์ม Facebook นะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนได้ หกพัน เพชรนะครับไปเล่นฟรีๆไปอัพ skin ปืนไซส์แบบมั่วซั่วเลยนะครับเออถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับมีห้าร้อยเพชรแจกห้ารางวัลนะครับให้ผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นะครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน